จูบเลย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 
พี่ขอสัญญานะ ว่าพี่จะรัก และดูแลบีม ให้เหมือนวันแรกที่พี่ได้เจอ ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
บีมก็ขอสัญญา ว่าบีมจะรัก และดูแลพี่เพชร ให้เหมือนวันแรกที่เราเจอกัน ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ ชอบบ้านใหม่ของเราไหมคะ
ชอบนะ
หิวหรือยัง
หิวแล้วไปหาอะไรกินกัน
ไปทานข้าวนอกบ้านไหม เดินดีๆก็ได้
คุณเพชรช่วยบอกเคล็ดลับที่ทำให้บริษัทเติบโตและประสบความสำเร็จหน่อยได้ไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ พอดีผมได้ภรรยาดีนะครับ เธอทั้งคอยช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนผมมาตลอด ผมมีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ นี่ไง เห็นคุณบ่นอยากได้มาตลอดนี่
ขอบคุณนะคะ
งั้นผมใส่ให้เลยนะ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อค่ะ
อิจฉาแก น่ารักจังเลย
หวานกันออกสื่อเลยนะคะคุณเพชร นอกจากจะหล่อแล้ว ยังรักภรรยามากอีกด้วย ไม่แปลกเลยนะคะ ที่ผู้ชมทางบ้านจะโหวตให้เป็นผู้ชายอบอุ่นแห่งปี
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คุณปายเองก็พูดเกินไป
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเพชรแล้วก็ภรรยามากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้ทางรายการของเรามาบันทึกเทปที่นี่ยังไงเดี๋ยวทางเราขออนุญาตไปเก็บภาพบรรยากาศในทางบริษัทก่อนนะคะ แล้วยังไงรบกวนคุณเพชรแล้วก็ภรรยาตามไปถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ
ยินดีครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้เลขาของผมพาเดินดูรอบๆบริษัทนะครับ เดีย ฝากดูแลแขกหน่อย
ครับคุณเพชร
เชิญครับ
เชิญทางนี้เลยครับ
พี่เพชรคะ พี่เพชรจำไซส์รองเท้าบีมผิดหรือเปล่าคะ มันเล็กมากเลยอะค่ะ
ทนใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราพานักข่าวไปกินข้าวอยู่นะ
งั้นบีมขอไม่ใส่รองเท้าคู่นี้ได้ไหมคะ คือมันรัดแน่นมากเลย แล้วบีมก็เจ็บเท้ามากด้วยอะค่ะ กลัวจะเดินไม่สะดวก
ไม่ได้ บีมก็เห็นน่ะว่าพี่ใส่รองเท้าให้ต่อหน้าทุกคนน่ะบีมจะหักหน้าพี่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือบีมแค่
ทำแค่นี้ให้พี่ไม่ได้หรือไง
ได้ค่ะ พี่เพชรคะ คือบีมปวดท้องมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็3 โมงแล้ว ตั้งแต่เช้าบีมยังไม่ได้กินอะไรเลย ขอพักสักหน่อยได้ไหมคะ
แต่เรามีสัมภาษณ์ต่อนะบีม บริษัทพี่กำลังเติบโตมันต้องโปรโมทอีกเยอะ แค่นี้ทนให้พี่ไม่ได้หรือไง
คุณเพชรครับ ได้เวลานัดสัมภาษณ์แล้วนะครับ
แค่นี้ทำเพื่อพี่ไม่ได้หรือไงถ้าทำไม่ได้ก็กลับบ้านไป เดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์เอง ไป
ครับ
พี่เพชรคะ บีมไปด้วยค่ะ
คุณบีมครับ
คือว่าเรากำลังจะ
คุณบีมครับ
บีม คุณปายผมว่าวันนี้ผมขอยกเลิกนัดก่อนดีกว่า
ได้ค่ะคุณเพชรงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับบีม บีม
คุณเพชรครับ ให้ผมเรียกรถพยาบาลไหมครับ
ไม่ต้อง บีม บีม
คุณบีมไหวไหมครับ
ไม่สบายทำไมไม่ไปหาหมอ มาที่บริษัททำไม
วันนี้เป็นวันครบรอบ7 ปีของเรา บีมจอง ร้านอาหารร้านประจำเอาไว้แล้ว บีมแค่
สภาพแบบนี้นะจะไปไหนได้ ไอเดีย พาคุณบีมมาส่งบ้าน
ครับคุณเพชร นะครับคุณบีม
ไม่ต้อง เดี๋ยวบีมกลับเอง พี่เพชรคะ บีม
ถ้าจะชวนทะเลาะไม่ต้องพี่ยุ่งอยู่
เป็นมะเร็ง
บีมว่าไงนะ
บีมไปหาหมอมา หมอบอกว่าบีมเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่4บีมคงอยู่ได้อีกไม่ถึง1 เดือน
บีมขอโทษ บีมคงอยู่ดูแลพี่ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่เอาบีม อย่าพูดแบบนี้ บีมจะต้องอยู่กับพี่ไปอีกนานๆ บีมสัญญากับพี่แล้วไง บีมจะต้องไม่เป็นอะไร บีมจะต้องหาย ช่วยภรรยาผมด้วยนะครับหมอ ทำยังไงก็ได้ให้เธอหายอ่ะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมจ่ายให้หมดเลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้มะเร็งมันลามไปทั้งตัว หมอไม่สามารถรักษาเขาได้แล้วนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอก บีม พี่ขอโทษนะ ที่พี่เอาแต่ทำงาน แล้วไม่ค่อยมีเวลาดูแลบีมเลย พี่
พี่เพชรไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ บีมอยากอยู่กับพี่แบบมีความสุขมากกว่า
เราจะต้องไม่เป็นไรนะ เราจะผ่านมันไปให้ได้นะคะ กินน้ำสักหน่อยนะ ค่อยๆ ค่อยๆ
พี่เพชรคะ พี่ ช่วยพาบีม ไปที่ที่เราเจอกันครั้งแรกหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่พาไปนะ ถึงแล้วครับ
ที่นี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ บีมขอโทษนะ บีมคงอยู่ดูแลพี่ ได้เพียงเท่านี้ บีม รักพี่นะคะ
เธอบอกให้ฉันนั้นกลับไปฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้นเธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนแค่เธอนั้นใกล้กัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ จะรักคนเดียวเท่านั้น จะรักฉันจนหมดหัวใจ คำหวานที่เธอได้พูดมา ที่ทิ้งกันไปวันนั้นเป็นเรื่องที่ทำผิดพลาดไป อ่อนวอนให้ฉันนั้นกลับไปแพ้ สุดท้ายฉันก็แพ้เธอเชื่อทุกๆคำพูดเธอก็คิดว่าเธอรักเธอบอกให้ฉันนั้นกลับไปฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้นเธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วก็